การขุดเจาะปิโตรเลียมเนี่ยใช้ในที่ประมาณ 6-8 ไร่ นะครับ อันนี้คือพูดง่ายคือจะมีที่ต้องมีที่ประมาณ 6-8 ไร่ในการ มีที่ขุดเจาะหรือมีการสำหรับหน้างานนะครับในการดำเนินการนะครับ อย่างแรกที่ชาวบ้านจะได้รับแน่นอนนะฮะผมก็คือในเรื่องของค่าเช่านะผมในการดำเนินการนะครับ ซึ่งทางบริษัทต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับผมอีกอันหนึ่งที่ชาวบ้านจะได้รับเป็น ทางอ้อมนะครับผม ก็จะเป็นในเรื่องของค่า ถ้าเจอถ้าพบนะครับเกิดทางหน่วยงานของอบตอบจนะครับ ก็จะได้สัดส่วนส่วนแบ่งนะครับผม ในตามสัดส่วนตามกฎหมายกำหนด
แต่หากพื้นที่การสำรวจไม่มีเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือเป็นที่ดินของรัฐ ผลประโยชน์ที่เกิดจากการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินก็จะตกเป็นของรัฐในรูปของภาษี ซึ่งจะย้อนกลับมาเป็นงบประมาณพัฒนาประเทศ
หลังขั้นตอนการสำรวจทางธรณีวิทยาและทางฟิสิกส์แล้วนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการเจาะหลุมเพื่อสำรวจว่าพื้นที่นั้นๆมีปิโตรเลียมกักเก็บอยู่หรือไม่ค่ะหากไม่พบหรือไม่มากพอที่บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยกเลิกการสำรวจนั้นๆ นั่นหมายความว่าเจ้าของที่ท้องถิ่นและรัฐจะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากการสำรวจค่ะแต่ถ้าพบว่ามีปิโตรเลียมที่คุ้มค่าในการพัฒนาเชิงพาณิชย์บริษัทผู้รับสัมปทานก็จะยื่นขออนุมัติจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเพื่อผลิตปิโตรเลียม
ถ้าเจอก็จะเป็นจะมีค่าบันไดภาษีนะครับของ ส่วนกะในภาษี ครึ่งหนึ่งเนี่ยมองไปเลยครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเข้าภาครัฐ นะครับอีกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นของเอกชน แต่ในครึ่งเอกชนก็จะมีเป็นภาษีขั้นบันไดอีก ว่าถ้าคุณได้เยอะรัฐก็จะไปเก็บภาษีเป็นขั้นบันได ตรงนั้นอีกนะครับ ซึ่งถ้าโดยภาพรวมเนี่ยแต่ละหลุมมันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะปริมาณไม่เท่ากันถูกไหมครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่รัฐจะได้ 60% นะครับ แล้วก็เอกชนได้ 40% ในกรณีที่เจอ แต่ในกรณีที่ไม่เจอก็จบกันไปตรงนี้ครับ